เด็กชายคนหนึ่งต้องใส่ถุงไว้ติดตัวตลอดเพราะเขาชอบตดบ่อยมากคืนหนึ่งถุงนั้นถูกกรรไกรเจาะจนระเบิดเสียงดังลั่นปลุกแม่ที่อยู่ชั้นบนให้ตื่นส่วนพ่อของเขาถูกพันผ้าทั้งตัวเพราะเจ็บตัวจากการโดนตดลูกเล่นงานเพื่อป้องกันเหตุซ้ำครอบครัวจึงต่อท่อระบายตดให้ลูกชายพวกเขาคิดว่าน่าจะปลอดภัยแล้วทว่าของเล่นหลุดมือเด็กกระเด็นไปไกลและเด็กชายกำลังจะไปเก็บแต่ระหว่างที่เขากำลังเดินเพื่อไปเอาของเล่นนั้นเขาดันเดินไปเรื่อยๆจนท่อหลุดและยิ่งกว่านั้นท่อดันหลุดไปตกตรงหน้าพ่อพอดีพ่อโดนตดลูกเข้าไปเต็มๆจนต้องถูกหามส่งโรงพยาบาลอีกรอบวันแรกที่เด็กชายไปโรงเรียนเขาตดกลางห้องเรียนไม่มีใครอยากเข้าใกล้เขาเลยยกเว้นเพื่อนคนหนึ่งที่ไม่มีประสาทรับกลิ่นกลายเป็นเพื่อนรักกันต่อมาเพื่อนคนนั้นประดิษฐ์กางเกงกันตดให้ใส่เพื่อกักเก็บตดไว้ในกล่องแรงดันกางเกงนั้นช่วยให้เขาสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติหลังจากนั้นเพื่อนของเขากลายเป็นนักวิจัยและนึกถึงพลังตดของเขาเขาจึงนำมันไปทดลองใช้เป็นพลังขับจรวดแค่เด็กชายตดเบาๆพลังงานตดก็มหาศาลมากๆสำหรับการใช้ขับเคลื่อนไอพ่นจรวดหลังจากการทดสอบพลังขับเคลื่อนเขาก็ได้รับเลือกให้เป็นนักบินอวกาศเขาใช้พลังงานตดเพื่อขับเคลื่อนจรวดสำรวจอวกาศให้ขึ้นสู่ท้องฟ้าและเขาก็ทำได้สำเร็จ